สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องเองครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไปธุระมาแล้วพี่น้องไปตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง ไปธุระมาแล้วกะเลยได้แวะตลาดเนาะ แวะตลาด ไปซื้อไก่มาต้มซั่วครับ ซื้อไก่มาต้มซั่วกับซื้อหมูมาลาบครับ ให้ พ่อยุทธ กินข้าวเช้ามื้อนี้แล้ว เพิ่นก็สินวด นวดก่อนเพิ่นนะนวดก่อนจั่งสิเมือเพิ่นนะ ฝนครับพี่น้องฝนไงฝนบ่ได้ตกดอกแต่ฝนไงครับ ไงๆลิ่นๆอยู่จั่งซี้ล่ะหมดคืน บรรยากาศยามมื้อเช้าดีดีพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ปัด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  ตอนนี้กำลังตี 5เลยพี่น้องตี 5 ครึ่ง ตี 5:40นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ แอวออก ไอ้ตาวดุกดิกแอวออก ให้ออกมาเล่นก่อนจะเข้า แนมหาไอโด ไอโดไปไหน หึ ไอโดไปไหนอะ หึ ไอโดไปไหนอะ หมูน้อยมองหาพี่โดแล้ว พี่โดไม่มาเล่นด้วยเลย เล่นคนเดียวมันจะสนุกตรงไหนอะ กินหญ้าไปแล้วฮะ เป็นหมานะ อย่าลืมนะว่าตัวเองเป็นหมา หืมเฮ้ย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  แสะแสะ ตีเลยตีตีมานี่มานี่ หืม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 เบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นอ่อน หืมหืมหืมโอ้ย เบิ่งเพิ่น โอ้ยยังแม่นคือ มานี่กันไป ไป มานี่ เอ็ง เดี๋ยวค่อยมาเล่นไอโดบ่อยู่เดี๋ยวค่อยมาเล่นเนาะเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับไอโดไอโดบ่อยู่ เบิ่ง ฮ้องหยังล่ะล่ะ น้องทองทานกับน้องทองแท้ ตูลูตูลูกินแล้ว ตูลูปูเอาให้แล้วครับ เดี๋ยวมาดู น้องวาสนา หืม ได้บ่ฮ้องไห้แล้วเด้อ บ่ฮ้องไห้แล้วเด้อ เบิ่งหม่องนอนปู ปูได้หม่องนอนดีคักเลย <laughs> มีผ้าม่านพร้อม เลียเกลือ มื้อนี้ก็สิไปซื้อไฟ ซื้อมุ้ง เมื่อคืนว่ายุงมีอยู่แต่ว่าอากาศมันเย็นครับเมื่อคืนก็เลยได้ห่มผ้าห่มก็เลยบ่ได้รับผลกระทบปานใด แต่ถ้ามื้อใดอากาศอ้าวๆนี่ ห่มผ้าห่มก็บ่ได้ จุดยากันยุงก็บ่ได้ใกล้เฟืองอันตราย ต้องกางมุ้งครับเดี๋ยวไปซื้อมุ้งมาให้ปูอันหนึ่ง ซื้อมุ้งแล้วก็ซื้อไฟ น้องวาสนา ออกบ่ได้ดอกพี่น้องอากาศแบบนี้จั่งใดก็เอาออกมาบ่ได้เป็นไข้ แล้วก็เพิ่นก็บ่มัก ไอ้อากาศชื้นๆงัวเพิ่นมักแดดมื้อใดแดดจ้าๆนี่บ่โอ้ยยืนตากแดดอยู่3 ชั่วโมงก็ได้ อากาศแบบนี้ต้องเอาควายออก ควายมาโผลจืนๆแฉะๆนี่ สิว่าไปแล้วก็น่าเหลือเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงัวตัวที่ใหญ่ที่สุด ในบรรดางัวที่เป็นรางวัล เป็นงัวตัวแรกที่คนมาเลือก มาเพื่อที่สิเลือกกันนะ แล้วก็เขาก็เลือกเอาตัวนี้ก่อนผู้ใดมาก็เลือกเอาแต่ตัวนี้ ผู้ใดมาก็เลือกเอาแต่ตัวนี้ แต่ผลสุดท้ายคนที่ ได้คือคนที่บ่ได้เลือกครับพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้เลือก เพราะว่ามันเหลืออยู่ตัวสุดท้าย มีแต่คนอยากได้ตัวนี้ไผก็มาก็อยากได้ตัวนี้แต่ว่า น้องบ่ยอมไปครับ น้องบ่ยอมไป แล้วคนที่บ่ได้เลือกคือน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้เลือก ได้มาอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋ง ถือว่า วาสนาดวงสมพงษ์กันผูกมัดกันไว้ ก็เลยได้มาอยู่นำกันครับ แม่นบ่ละ วาสนา วาสนา เกิดมา ถ้าลองต่อเขาสิว่าบ่ครับ ครับพี่น้องพามาเยี่ยมมายามยามมื้อเช้าครับเดี๋ยวสิ ไป เข้าครัวแล้วครับพี่น้อง ดุกดิกถามหาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวให้อาหารน้องท้องท่ากับน้องท้องแท้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้าน ตาเพิ่นจังแม่นคือกันกับตัวนั้น คือ วาสนานั่น นะ ป้อนหัวพอว่าแพ้แว่เลยเพราะแต่ว่าสิได้กิน เอ้อเบิ่งดีล่ะป้อนนะเพิ่นนะเพิ่นนะเพิ่นเพิ่นนะเพิ่นเพิ่นนะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะช่องป้าวันช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ช่องบุญแอลแล้วแต่สีเฮ็ดครับพี่น้องเดี๋ยวสิบอกนายโย มาเบิ่งน้องวาสนาครับว่าเป็นอยู่จังใดเนาะอาการเป็นจังใดต้องให้วัคซีนหยังแหน่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับเรื่องราวต่างๆสิเป็นจังใดมีอีหยังให้น่าติดตามน่าสนใจ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งโฆษณาครับบ่กดข้ามโฆษณาช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะแล้วก็ทุกๆช่องหลังบ้านครับฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ